สวัสดีครับ เที่ยงแล้วเที่ยงแล้วมาทานข้าวด้วยกันครับทุกคน วันนี้ผมมีเมนูอะไรมาดูกันครับ โอ้ เมนูอะไรนี่ เมื่อเช้าเป็นผัดกะเพรากุนเชียงนะครับ ตอนเที่ยงมา ลวกมาม่านะครับ มาผัดใส่นะครับ เขาเรียกว่าเมนูอะไรครับ <laughs> คล้ายๆผัดขี้เมานะครับ แต่ไม่ได้เมานะครับ มาครับมาครับมาทานด้วยกันครับ ผัดอะไรก็กินไปเนาะจานใหญ่ๆเลยนะครับ หมดไม่หมดนะครับ มาลุ้นกัน นี่น้ำที่เหลือแล้วก็เป็นน้ำซุปได้เลยนะครับ ของหวานแล้วก็มีขนมปังนะครับ มาครับมาครับมาทานด้วยกันครับ มาเติมพลังกันก่อนนะครับ ท้องหิวเราก็ทานนะครับ หาอะไรทานกันเนาะลองท้องกินให้อิ่มครับ กินให้อิ่ม อิ่มท้องไว้นะ แล้วมีพลังก็สู้งานกันต่อไปนะครับ สู้ๆนะครับทุกคนขอเป็นกำลังใจให้ครับ สู้ไปด้วยกันนะครับ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับ สวัสดีครับ